คุณผู้ชมครับ สถานการณ์ตอนนี้ทำให้ต้องลุ้นจนหายใจไม่ทั่วท้องเลยล่ะครับ เพราะมีหนุ่มโสดหลุดออกไปแล้วถึง 2 คน แต่คนที่สถานะมีเจ้าของและไม่มองหญิงก็ถูกตัดออกไปแล้วเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าคุณชาญที่สาวโสดเลือกมีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้ง 3 สถานะต้องช่วยกันลุ้นให้คุณชาญออกมา แล้วเป็นหนุ่มโสดถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นท่าแท้ของคุณชาญกันเลยครับ
ได้
ฉันขอสั่งของหวานค่ะ
ของหวานของหวานเราก็มีครับขอของหวานนะครับ หวาน ครับ
เอาแล้ว
ฉันสั่งก่อนค่ะฉันสั่งก่อนฉันสั่งก่อน
แกจะตีกันแล้วไง
โอ้ยพอครับพอครับ ของหวานนี้ไม่ได้มีไว้ขายนะครับ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ทำไม
เอาแล้ว
มีไว้สำหรับคุณป๊อปพลอยคนเดียวเท่านั้นครับ
เอาแล้ว อะไรวะ เอาแล้ว
ปกติชอบทานของหวานอะไรครับ
ชอบทานป๊อปคอร์นค่ะ
รับรองว่าอันนี้หวานกว่าป๊อปคอร์นแน่นอนครับ ไก่ต้มครับ งงใช่ไหมครับว่าทำไมเป็นไก่ต้ม ลองเปิดดูสิครับ อ่านออกเสียงด้วยครับ
ถ้าไม่ชอบไก่ต้มเปลี่ยนมาชอบผมได้นะ
หวานตามอยากรู้ไหมครับว่าสถานะผมคืออะไร
อยากค่ะ
อยากรู้จริงเหรอครับ
มันไม่ดีซะแล้วอะ
จะเปิดแล้วนะ
ยังไงอะ โอ้ย ยังไงยังไง ยังไงอะ
สถานะของผมก็คือ
อยากสุดทุกอย่างกันเลยเกิน
สถานะของผมก็คือ
ไปเลยอะ
ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มีน้ำตาและจะให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุดนิ่งได้แต่บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงฝันต่อดีไหมหรือว่าจะโยนมันทิ้งเหลียวมองข้างกายยังไม่มีใครที่รักจริง
โอ้ย
พี่หอย มาก
และในที่สุดวันนี้ฮะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วสาวโสดพบหนุ่มโสด เอา จะยืนกันอยู่เฉยๆทำไมล่ะฮะมือก็จับกันไว้สิ
นุ้ยเขินอ่ะ
คุณเลือกผู้ชายได้ถูกต้องจริงๆนะฮะกับผู้ชายคนนี้อย่างแรกเลย ความโชคดีของคุณคือผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ผมบอกจริงหายากนะในยุคสมัยนี้ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่ออกไปเที่ยวกลางคืน
ครับ
แค่คุณขอให้เขาได้นั่งสมาธิวันละ1 ชั่วโมงก็พอ ติดปัญหาเรื่องนี้ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่ติดเลยนะฮะเรื่องนอกใจไม่น่าจะนอกใจมั้งฮะ
อ๋อไม่นอกจากผมก็กลัวบาปเหมือนกันครับ
แม่ เก่งมาก
กับสาวโสดของเรานะฮะ เต็ม10ให้คะแนนความชอบเท่าไหร่ครับ
11ครับ
ทำไมครับ
ชอบเกินครับ
ชอบเหลือเกิน
วันนี้คุณทั้งคู่จะได้ไปเริ่มต้นความรักกันแล้วนะฮะ
ครับ
ต่อไปคุณจะไม่เหงาแล้วนะ
ค่ะ
คุณจะมีเตียงหนึ่งเตียงที่สามารถทำให้คุณทิ้งตัวได้ เป็นเตียงที่รับฟังคุณได้ด้วยนะฮะพร้อมจะเป็นเตียงหรือยังครับคุณ
พร้อมนะครับ
ไหนลองซ้อมสิซ้อมลองซ้อมดู
ยัง ถ้าเป็นเตียงมันต้องทิ้งตัวได้ขอลองทิ้งตัวให้ดูสักทีได้ไหมฮะ เตียงนี้ทิ้งตัวแล้วรู้สึกดีไหมฮะ
ดีมากค่ะ
ดีมาก เอาละหวังว่าคุณจะเริ่มต้นความรักที่ดีงามและยั่งยืนตลอดไปเลยนะฮะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญมีอะไรอยากจะบอกกันและกันก่อนไปดินเนอร์ไหมครับอ้าวสองมือเลยฮะทีนี้อ้าวเชิญเลยครับ
ก็ <coughs> อยากจะขอบคุณครับ ผมไม่รู้ว่าการเดินทางที่ผ่านมาของคุณจะมีแต่ความผิดหวังหรือว่ามีแต่ความสุขแต่สิ่งที่คุณจะได้จากผมคือความซื่อสัตย์ครับ
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
น้องคอนครับมีอะไรอยากจะบอกผู้ชายคนนี้ไหมฮะ
ก็ขอบคุณที่มายืนอยู่ตรงนี้ที่แบบทำให้เราได้มาเจอกันค่ะ
ยินดีครับ
อุ้ย คุณแม่อยู่ตรงนี้ด้วยมีอะไรจะบอกคุณแม่ของสาวโสดเราไหม
คุณแม่ครับ ลูกคุณแม่ได้คนที่ดีแล้วครับ
เอาล่ะ จะไปดินเนอร์กันแล้วนะ
ครับ
ขอเขาดินเนอร์หรือยัง
ก็ขออนุญาตคุณแม่แล้วก็ขอ อนุญาตป๊อปคอร์นด้วยครับไปกินดินเนอร์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ไปดินเนอร์กันเล แน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับกูรูทั้ง4คนของเราครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
และอีกคนหนึ่ง ที่จะต้องชื่นชม นั่นคือกูรูคนที่5ของรายการพวกคุณเก่งมากขอเสียงปรบมือให้กับกูรูคนที่5ผู้ชมในสตูดิโอของเราครับ พวกคุณเก่งมากครับพวกคุณเก่งมาก
Oh baby เชื่อฉันเถอะว่าเธอน่ะเกิดมาเป็นของฉัน ไม่รักเธอได้ยังไงก็เราน่ะเกิดมาเพื่อรักกัน ไม่ว่าใครจะมองยังไง ไม่เป็นไรฉันเธออย่างนั้น คู่แท้ของฉันคือคนนี้
ความรักของหนูหนูอยากมีใครสักคนที่เปรียบเสมือนเป็นเตียงเป็นที่นอนให้หนูได้ทิ้งตัวลงไปที่แบบเขาได้โอบกอดใช่ให้เราได้พักผ่อนรู้สึกสบายใจสามารถรับฟังเราแล้วก็แบบ
ได้พักผ่อน
ปลอบใจเราได้เหมือน คนจริงๆ
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดเธอ